นี่นี่ตะแยงเขากำลังตัดอยู่
อืม
นี่นะนั่นลงในบ้านเลยน่ะ
เอาสอยวิธีนี้เอา
เออมันโอมจะขึ้นถึงไงต้องสอยอย่างเดียว เพราะมันขึ้นไปถึงนี่นะ นี่นะ นี่นะนะ ก็หล่นบ้างไม่หล่นบ้าง เพราะมันสูงอ่ะ นี่กำลังสอยเงาะ นี่กำลังสอยเงาะอยู่ มันสอยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หมดแล้วมั้ง ต่ำๆมั้ง อ่ะเดี๋ยวต้องเก็บละอ่ะเก็บแล้วกินออกมา อ่ะเดี๋ยว นี่เลยเก็บได้เยอะแยะเลยครับ เก็บเงาะได้เยอะแยะเลย อืม อ่ะกินโชว์ดูด้วย อร่อย อืม อร่อยมากเลยครับ อืมหวานอร่อย หวานอร่อย เก็บไปหมดต้นหนึ่งครับ